เที่ยงร้องทุกข์ครับคุณผู้ชมครับกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะมันเกิดขึ้นหลายที่เหลือเกินนะฮะ ดังนั้นเที่ยงร้องทุกข์เนี่ยชั่วกาลปาวสานนะมันต้องมีเรื่องนี้อยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของสภาพถนนเหตุการณ์พิกัดเกิดขึ้นบริเวณช่วงโค้งหน้าโรงเรียนตลาดเกาะแรดที่บางเลนดอนตูมอำเภอบางปลาที่บางเลนนครปฐมเนี่ยนะฮะ ได้รับความเดือดร้อนจากการสัญจรเพราะว่าทางถนนนั้นมันมีสภาพชำรุดทรุดโทรมนะฮะการเดินทางก็เป็นไปด้วยความยากลำบากครับเพราะว่าพนักงานของโรงงานอุตสาหกรรมที่บางเลนคุณก็รู้อยู่ว่าตรงบางเลนเนี่ย มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่หลายโรงงานเลยทีเดียว แล้วก็ไปทางอำเภอดอนตูมด้วยถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเส้นหลักที่เชื่อมต่อกันเนี่ยนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นเช้าขับไปเย็นขับกลับแน่นอนอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ผ่านมาเคยได้รับการซ่อมแซมพื้นผิวด้วยการลาดยางถนนแต่ก็ไม่ทราบว่าลาดยางเนี่ยยางมันบางสักเท่าไหร่กันนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วเที่ยงร้องทุกข์เคยนำเสนอไปว่าบางกันประมาณสัก3เซนติเมตรเท่านั้นเอง เหมือนกับเอารถไปวิ่งบนพิซซ่าถาดกลางอย่างเงี้ยคุณนะพอผ่านไปปั๊บหน้าพิซซ่าก็แหกกระเจิงหมดนะฮะเช่นเดียวกันครับสภาพก็เลยเห็นเป็นกระดำกระด่างเป็นจุดแดงๆแบบนี้อ้าวสภาพถนนแบบนี้ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับรายละเอียดเหมือนกันนั่นคือความเอาใจใส่ ของบรรดาผู้มีอำนาจในการที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบอย่างน้อย2สัปดาห์ต่อครั้ง2สัปดาห์ต่อครั้งอย่างน้อยเดือนละครั้งควรจะต้องไปตรวจสอบว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือชำรุดทรุดโทรมไปมากน้อยขนาดไหนถ้ามากก็ซ่อมแซมซะเท่านั้นเองนะฮะฝากเรื่องนี้ไปยังแขวงการทางนครปฐมด้วยก็แล้วกันหวังว่าจะได้รับการปรับปรุงอย่าลืมครับมีทุกข์ส่งทุกข์ของท่านมาที่นี่เพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ